สวัสดีครับผมแสบธนบุรีครับนี่ มาดูเจ้า พี ซี สองร้อย Komatsu รุ่นห้าครับนี่ ขึ้น trailer ครับ ถือว่าหาดูยากครับคันนี้ก็ รถป้ายแดงครับนี่ เถ้าแก่ซื้อมาป้ายแดงครับนี่ดูครับเถ้าแก่นี่อยู่ประมาณ สามสิบปีครับ ถือว่า สมบูรณ์ครับคันนี้ เจ้าของนี่ดูแลดีครับนี่ สองร้อยรุ่นห้าครับหาดูยากครับภาคอีสานครับนี่ ต้องอยู่แถวภาคกลางจะเยอะครับ เดินขึ้น เจ้าเทเลอร์เปอร์เฟียครับนี่ นี่ครับ มาดูกันครับ ว่าจะขึ้นแบบไหนครับนี่ ครับ ปล่อยเข้าไปแล้วครับนี่ โอ้เดินขึ้นไม่ง่ายเลยครับนี่ถือว่า ความแข็งแรงเนี่ยถือว่าสุดยอดเลยครับ ไปแล้วครับ หาดูยากครับ เจ้า Komatsu ครับนี่ ถือว่า รุ่นนี้คือยอดนิยมครับ แต่ก่อนนี่เป็นพระเอกเลยครับนี่ เจ้า พี ซี สองร้อยนี่ รุ่นห้านี่ครับ ไม่มีเยิ้มเลยครับนี่ เดินขึ้นนิ่มๆเลยครับ สบายเลยครับนี่ ถือว่า แข็งแรงครับคันนี้ดูครับไม่มีเยิ้มเลยครับ การขึ้นเทรลเลอร์นี่ขึ้นแบบนิ่มๆเลยครับ นี่ครับ ขึ้นแบบนิ่มๆเลยครับ นี่ครับให้ดูครับ ตรงนี้จะโผล่มาเยอะนิดนึงครับนี่ ดูครับเจ้าเดียครับ เจ้าเดียมาช่วยแล้วครับ ดูครับ ฝั่งนี้ออกมาเยอะครับ ฝั่งนี้ออกมาเยอะครับ อ่า ให้บิดบิดข้างหลังหน่อย ต้องช่วยดูกันครับ ถือว่าโอเคครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยครับผมแสบธนบุรีครับนี่สองร้อยรุ่นห้าครับ เจ้าโคมัสุครับ นี่ครับสภาพสวยๆครับถือว่าสวยครับสภาพนี่เจ้าของนี่ดูแลดีครับนี่ ฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ